มันสำปะหลังใบด่างสามารถรักษาหายได้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคใบด่างนะครับ และก็จะมารักษาใส่ตัวยาอิหยังแหน่ เดี๋ยวไปเบิ่งในคลิปนี้นำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคน พบพ้อกันในช่วงบรรยากาศยามเช้าอยู่สวนมันสำปะหลังของผมนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นมันสำปะหลังที่ว่าเป็นโรคใบด่าง แต่ผมบอกได้เลยว่าโรคใบด่างเนี่ยมันจะติดอยู่อ่าสองทางด้วยกัน สองปัจจัยด้วยกัน ปัจจัยที่หนึ่งก็คือมันสำปะหลังที่ติดโรคใบด่างมาจากท่อนพันธุ์ครับ อ่า ติดมาจากท่อนพันธุ์เนี่ย ผมบ่แนะนำให้รักษาครับ ถอนทิ้งไปเลยนะครับ อ่า คลิปที่แล้วนะครับ ผมก็เฮ็ดคลิปไปให้เบิ่งแล้ว แล้วก็มีการถอนไปแล้วนะครับ เป็นหยังคือถอน การที่มันสำปะหลังนะครับ ติดโรคใบด่างจากท่อนพันธุ์ โอกาสรักษา อ่า หายขาด มันเป็นไปได้ยากครับ เพราะว่าติดจากท่อนพันธุ์แล้วเนี่ย คือเขามีเชื้ออยู่ในท่อนพันธุ์อยู่แล้วครับ บ่อยากรักษา โอกาสที่จะหายมัน มันน้อยครับ แต่ว่าต้นที่ว่าเขาติดจากภายนอกนะครับ ที่แมลงพาหะ แมลงหวี่ขาวเขามาทำลาย เขามาดูดกินน้ำเลี้ยง แล้วก็ปล่อยเชื้อโรคเฮ็ดให้ใบมันสำปะหลังเป็นใบหยิกใบงอ ใบด่างนะครับ เอ่อ อันนี้สามารถรักษาหายได้ ซึ่งผมเคยทดลองแล้วก็ฉีด แล้วก็เห็นผลครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ อ่า ผมได้เหลือไว้ในจงไว้อยู่ว่าต้นที่ว่า อ่า เป็นใบด่างจากภายนอก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ อยู่บ่ไกลนะครับ นี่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  อ่า นี่เด้อ นี่ครับ แบบนี้เขาเอิ้นว่าติดจากภายนอก เบิ่งได้แนวไหนครับ เบิ่งลักษณะของใบที่เขามีการเจริญเติบโตดี แต่ว่าพอมาช่วงปลายยอดนะครับ เออ มีใบด่าง มีการ อ่า หยิกงอนะครับ แบบนี้ นี่ครับ มีวิธีรักษาครับ เออ ผู้ใดได้เบิ่งนะครับ ผู้ใดที่ว่าติดตามผมเนี่ย เขาเจ้านำไปใช้ครับ แล้วก็ได้ผลอีหลี สำหรับไผที่ยังบ่ทันได้รู้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวสิมาบอกว่าใช้อิหยังแหน่นะครับ นี่ แบบนี้เลย ผมต้องหาเครื่อง อ่า เครื่องหมายมาปักไว้นะครับ นี่ อ่ะ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าผมจะใส่อิหยังแหน่นะครับ ตอนนี้ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ท่าแล้วนะครับ เดี๋ยวอย่าฝ่าไปเบิ่งครับ ผมสิหมาย อ่า ต้นที่ว่าเป็นใบด่างครับ อ่า นี่มีอยู่สองสามต้น อันนี้ผมสิปักไว้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ปักไว้ ต้นนี้ก็เป็น ต้นนี้ก็เป็นครับ นี่ อีกต้นหนึ่ง นี่ใช่ละ ต้นนี้ครับ เด้อ นี่ สามต้นครับ เป็นยังผมคือเหลือไว้ที่จริงผม ผมจะเอาออกอยู่ แต่ว่าเมื่อพี่น้องอยากรู้ว่าสามารถ อ่า รักษาได้บ่ เอา มาเมืองน้ำกันเลยบาดนี้ นี่ครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งอุปกรณ์ครับว่าผมเตรียมยังไว้แน่ อ่ะ มาเบิ่งอุปกรณ์นะครับก็มีถังเป้นะครับ ถังฉีดพ่นปุ๋ย ถังฉีดยานะครับ ตัวนี้ผมใส่ สิบหก ลิตรนะครับ ซึ่งออกงานมาแต่ใดนะครับ มีแต่ถังนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัว ปุ๋ย นะครับ ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยเม็ดโฟมนะครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ อ่า น้ำส้มควันไม้นะครับนี่ น้ำส้มควันไม้นี่เก่าแล้ว น่าจะปีกว่าแล้วพี่น้องที่ว่าผมซื้อมา แล้วก็มันยังเหลืออยู่ ซึ่งผมจะนำมาใส่กับมันสำปะหลังนี่แหละนะครับ อันสุดท้าย เป็นสารจับใบนะครับ แบบแพร่กระจายนะครับ อันนี้ราคากะ ผมซื้อมาตอนนั้นราคาร้อยปลายครับ ประมาณร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบนี่ละนะครับ ซื้อจากช่องทางออนไลน์ก็คือในในแอปออนไลน์นั่นแหละครับนะครับ มีส่วนลดนำก็เลยได้ถึงนะครับ อ่า ตัวนี้ก็กิโลหนึ่งนะครับ กิโลหนึ่งประมาณสิบเก้าบาท ซื้อมาเมื่อวานนี้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อ ราคาตอนนั้นอยู่ประมาณ สี่สิบกว่าบาท ยังไม่ทันได้รวมส่ง แต่ว่าผมซื้อจาก ในเพจนะครับ ซื้อจากในเพจ แล้วก็ซื้อหลายขวด แล้วก็มันมีค่าส่งคือกัน นะครับ ถ้าว่าเราสิซื้อในแอป มันก็มีค่าส่ง เออ ค่าส่งก็รูปบวกเอาพี่น้องนะครับ มันก็มีละหกสิบเจ็ดสิบนะครับ นี่นี่ ใช้ได้ผล แต่ว่า คือต้องใส่ไอ้ที่ มันเก่าแล้วนะครับ ของใหม่บ่แนะนำ ของใหม่เอามาใส่นี่ฆ่าหญ้านี่ตายครับ เออ แต่ว่าถ้าเอาของเก่ามาใส่นี่ฉีดพ่นทางใบได้ สามารถเป็นสารจับใบหรือว่า อ่า เป็นฮอร์โมนเป็นปุ๋ยได้ตัวนี้ ถือว่าดีเลยเนี่ยนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ เอาต่อมา พร้อมแล้วนะครับ ผมจะผสมน้ำ เอาเดี๋ยวขออนุญาตเทน้ำใส่ก้อนบัดเนี่ย เติมน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่นี่ผมจะมาใส่ เอาปุ๋ยก่อน นะครับ เอาปุ๋ยก่อนพี่น้องอาจสิสงสัยว่าใส่หน่อยใส่หลายปานใดนะครับ อัตราการใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ ประมาณ หนึ่งกำมือ อืมหนึ่งกำมือครับผู้ใดมือน้อยก็ยุบจักใส่ กำหนึ่งอีกก็ อีกครึ่งกำนะครับแต่ว่าผู้ใดมือใหญ่ก็กำเดียวพอ นี่ บ่ต้องเป๊ะครับ อันนี้กำหนึ่ง กำหนึ่งผมประมาณนี้ก็ว่า มือใหญ่พอสมควรครับใส่ลงไปเลย แต่ว่าผมจะแถมอีกกำหนึ่ง เอากำหนึ่งนี่พอ อย่าเกินนี้ครับเดี๋ยวมันสิงามโพด ใส่หลายก็ซ้ำ ยาฆ่าหญ้าคือกัน นะครับ อันที่สองเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอาไว้เอาไว้หันก่อน อันที่สองครับผมจะใส่ตัวนี้พระเอกเลย พระเอกคือตัวนี้ครับ พี่น้องลองสังเกตดีๆนะครับมันจะมีน้ำมันท่าซึ่งเขา ตกตะกอนแล้วก็ติดข้างขวด ตัวที่ว่ามันอยู่ข้างขวดนะครับ นี่บ่อยากให้เขย่าขวดเวลาใส่ ห้ามเขย่าขวดเด็ดขาดเลย เพราะพวกน้ำมันท่าพวกนี้จะติดกับถังมาแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อ ใบพืชหรือว่าใบมันสำปะหลังได้นะครับ อ่ะผมบ่มีแนวตวงครับ เออผมบ่มีแนวตวงเลยพี่น้อง ผมจะใส่ตัวนี้ เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตพี่น้องเด้อ อ่านี่นะครับ นี่ เทลงไปเลยอ่าตัวนี้ผมจะกะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบซีซีในฝาตัวนี้ ผมจะเทลงไปเลย อ่าหนึ่งฝานะครับ เนี่ยมันจะมีความมันๆครับมันมีน้ำมันทาลงไปแต่ว่า อ่าส่วนหลักๆเขาตกตะกอนไปเรียบร้อยครับ สองฝา ผมจะใส่สามฝาพอ เพราะว่าสามฝานี่มันก็สิได้อยู่ประมาณแปดสิบเก้าสิบซีซี นะครับ อ่าสามฝา มีกลิ่นนะครับอันนี้ระวังเวลาผสมนะครับมีกลิ่นมันจะเป็นกลิ่น กลิ่นเปลือกไม้กลิ่นควันไม้ครับ อ่ะปิดฝาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ตัวสุดท้ายตัวที่สามตัวนี้คือหยังตัวนี้คือสารจับใบแต่ว่าถ้าเกิดว่าบ่มีบ่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าตัวนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนสารจับใบคือกันแต่ตัวนี้ประสิทธิภาพดีกว่า มันสำปะหลังเป็นพืชที่มีแว็กเคลือบบนใบเยอะ หรือว่าคิวติเคิล หรือว่าเอิ้นซับง่ายๆคือไขมันบนใบพืชครับ จำเป็นต้องใส่ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ผมใส่ประมาณ สิบ ซีซีครับ ใส่เกินก็ได้ แต่ว่าใส่หลายก็บ่ดีเพราะว่า มันเป็นฟองครับ แบบนี้ กินน้ำส้มควันไม้น่าจะติดมือผม ต้องไปหาแนวมาคนครับ อ่า แบบนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาแนวมาคนก่อนครับนะครับ สีก็สิเป็นแบบนี้เลย ใสๆแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาครับ เตรียมที่จะไปฉีดพ่น เอาขออนุญาตล้างมือจังหน่อย ไปครับ ผมลืมเตรียมถังพี่น้อง เออ ปรากฏว่าถังใส่งานได้ เพราะว่าผมเอาไปสวน นะครับ บ่ได้ใส่งานมาเหิงมาโดนแล้ว นะครับ เดี๋ยวสิไปฉีดพ่นต้นที่ว่าเขาติดใบด่างครับ ที่เหลือผมก็สิฉีดในแปลงมันสำปะหลังนะครับ แนะนำว่าให้ฉีดประมาณสองรอบขึ้นไปนะครับ แต่ว่าสองรอบก็ได้ผลคือกัน นี่ครับ ต้นที่ติดใบด่างผมจะมาร์ก ลักอันนี้ไว้ แล้วก็อีกต้นหนึ่ง มีเสาเกเรอยู่หั่นพี่น้องเห็นปะ นั่นล่ะครับ อ่ะ มาฉีดพ่นกันก่อนเลยนะครับ ที่เหลือค่อยฉีดต้นนั่นมัน นี่ครับ ฉีดไปเลย อ่ะ เดี๋ยวเด้อ ทางไอ้ที่ว่าอยู่นี่ทางออกก่อน ออกไปแล้ว เอาฉีดเลยครับ แบบนี้ครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ผมใส่สารจับใบครับ เวลาเขาโดนใบมันสำปะหลังครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ เปียกใบ อ่า เปียกใบได้ดีเลย นี่ครับ นี่ แต่ถ้าเกิดว่าผมเดี๋ยวผมจะฉีดให้เปียกเด้อมันจะเป็นอะไร เปียกโชกเลย อันนี้บ่แนะนำครับ ฉีดประมาณหนึ่ง มันก็ได้ผลแล้ว นี่ครับ โอ้โห เปียกทั่วทั้งใบเลย ของแท้ครับ โอ้ย ขัก ขักอีหลี นี่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่า ผลงานจะออกมาเป็นอะไรนะครับ สิได้ผลบ่นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึง นะครับ ส่วนผมก็สิฉีดให้มันแล้วนะครับ เมื่อนี้ก็สิประมาณสองถังครับ นี่มาอีกตัวหนึ่ง นี่ผมฉีดบ่ได้เปียกโชกปานใดแต่ว่าก็เปียกใบอยู่นะ เอาอีกจังน้อยครับ นี่ นี่ พอ แค่นี้ครับนี่ นี่ รอติดตามนะครับ ผู้ใดอยากเห็น ผลงานนะครับ ว่าสิได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับ รอชมคลิปหน้าเด้อนะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตอ่าประมาณ อ่าเอาเอาเป็นว่ารอติดตามไปก่อนเลยนะครับ ผู้ใดมักคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์กดไลค์นะครับ มีเทคนิคดีๆ ที่เกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ ความรู้อ่าที่พี่น้องคิดว่าเอ้าคักอีหลีสามารถกดคอมเมนต์มาแบ่งปันใต้คลิปได้เลย กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ